สวัสดีครับท่านผู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชม วันนี้เราจะครอบครัว อะไรเนี่ยครอบครัว
มีแพนด้า
Movie Oscar ของเราก็จะมารีวิวเรื่อง Blade Runner 2049 นะครับ ของเดนิส วิลเลเนิฟอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> เป็นไงครับเด็กๆวันนี้ดูหนัง 2 ชั่วโมง 35 นาทีมีความเห็นคิดเห็นยังไงบ้างครับผม
ก็สนุกดีค่ะ
มีคนไปเข้าห้องน้ำกลางเรื่องด้วย น่าจะมี intermission
ไม่กลางเรื่องท้ายๆแล้ว
น่าจะมี intermission นะครับ
ปวดฉี่มากมันนาน
เพราะว่าหนังค่อนข้างยาวตัวอย่างหนังอีกครึ่งชั่วโมงนะครับผม คุณแม่มีความเห็นยังไงครับกับหนังไซไฟแอคชั่น
พระเอกหล่อ
<laughs>
พระเอกหล่อถึงมาดู
จอคนนี้ก็มีความหนาวนิดนึงนะครับผม
ก็สนุกดีนะ มันก็หลับ สนุกไหมอ่ะ
สนุก
สนุกครับ Movie สนุกไหมลูก
ก็
สนุกค่ะ
เป็นหนังที่เด็กเด็กๆไม่รู้ว่าดูกันรู้เรื่องหรือเปล่านะครับก็คืออาจจะ spoil นิดนึงนะครับผม เข้าใจไหมว่าตอนหลังนี่เข้าใจเรื่องราวไหมว่าหนังเขาเล่าเกี่ยวกับอะไร แล้วก็ตัวละครเป็นยังไง พระเอกเป็นคนหรือว่าเป็นหุ่นยนต์รู้เรื่องไหม
คน หรือหุ่นยนต์
Oscar ว่าพระเอกเป็นคนหรือเป็นหุ่นยนต์รู้เรื่องไหม
คน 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 คนก็เหลวอยู่ <laughs> มันก็ตาย
แล้วพระเอกมีแฟนเป็นคนหรือเป็นหุ่นยนต์
หุ่นยนต์ คน
เหรอ
คน แล้วผิดแล้ว
โอเค ผิดหมดเลย <laughs> เอ๊ะหรือถูกก็
อ้าว
แม่น่ะ
มันไม่ใช่หุ่นยนต์
ไม่รู้
แม่
มันเป็น
แม่ลุ้นให้พระเอกเป็นลูกของ
ไอ้แก่ๆ
อืมอันนั่นแหละ
คือ
แม่เข้าใจตอนแรกอะแม่เข้าใจอย่างนั้นอะ
ความ คือหนังมีลูกหลอกเยอะนะฮะ มี ทีเล่นทีจริง แล้วก็มีคือจริงๆหนังเรื่องนี้หลอกว่าเป็นหนังไซไฟ แต่จริงๆเป็นหนังสืบสวน
แต่จริงๆถ้าพูดถึงอะ ถ้ามันให้มันเป็นฝาแฝดกันก็ได้เนาะเป็นพี่น้องกันอะ
ก็ได้ เพราะว่าจริงๆหนังเรื่องนี้มันเล่นกับความ
แต่มันหักมุมแบบมันเล่าเรื่องอย่างเงี้ยแต่จริงๆอะความจริงอะอาจจะเป็นพี่น้องกันก็ได้แต่ว่าเขาปิดบัง
คือ มันคือหนังมันไปถึงมันไปถึงจุดที่ว่าไม่รู้แล้วว่าอะไรหลอกอะไรจริงไงเพราะหนังเรื่องนี้มันเล่น
ไม่คุยกูไม่อยาก
อืม
กับเรื่องมนุษย์หุ่นยนต์จริงหลอกความลวงความจริง
ก็ไม่รู้ฝ่ายที่ช่วยพระเอกนี่ไม่รู้ว่าเป็นฝ่ายดีหรือเปล่าเป็นฝ่ายดีจริงหรือเปล่า
ซึ่งสุดท้ายใช่ฝ่าย ที่มาช่วย อาจจะหลอกพระเอกก็ได้
อืมแบบเป็นเครื่องมือ
มัน เพราะในเมื่อทุกคนเนี่ย มีเลือดมีเนื้อมีความตายมีการอะไรเกิดขึ้นได้เนี่ยมันก็แยกไม่ออกแล้วว่ามันนี่คนหรือหุ่นยนต์ว่ามันถ้ามันทำได้ทุกอย่างเหมือนคนเนี่ย
วิ่งไปดูอันที่สามไหมโอ้โห
มันก็คือคนแล้วอะมันก็คือความจริงแล้วอะ
เออ
ก็เลยไม่รู้ว่า
แบบแล้วมันมีความรู้สึกไงมันมีความรู้สึกแบบเหมือน เป็นมนุษย์อะเป็นมนุษย์แบบไอ้นี่ไงมันไม่ได้แบบโหแบบ โคลนนิ่งมาแบบจะไม่ถ้าพูดถึงโคลนนิ่งเนี่ยมันจะไม่มีความรู้สึกแบบ
มันสามารถใส่กระทั่งเรื่องความทรงจำได้ว่าไม่รู้ความทรงจำไหนเป็นความทรงจำจริงความทรงจำไม่จริงอะไร
นั่นน่ะ
อะไรจริงอะไรหลอกอะเนาะมีจริงๆคลิปนี้ก็ จะเผยความลับอะไรบางอย่าง
ดูเป็นหุ่นยนต์ จบไหม
สำหรับเด็กสองคนนี้ทายซิว่าคนไหน เป็นหุ่นยนต์นะฮะ
เออคนนู้น
เอาแก้มมานี่
มันเป็นความลับที่ครอบครัวเราไม่เคยบอกใครมาก่อนนะฮะ เด็กคนที่ วิ่งมากๆ hyper มากๆหรือเด็กที่ไม่ค่อยกินข้าว
ปรากฏว่าคนนี้ ไม่ใช่ลูกของเรา
ไม่กอด
ความลับเปิดเผย
คือ คุณหมอสันติอ่ะ
Movie
เฮ้ย
เป็นคน เอามาให้เราเลี้ยง แล้วบอกว่าเป็นลูกของเราใช่
Movie พ่อมีความลับจะบอก
มันไม่ใช่เรื่องหนังแล้วมั้งเนี่ยพ่อ
พ่อเป็นพ่อของลูก
อะไร
ใช่ไหม จริงๆแล้ว
<laughs> ป๊าป๊ามั่วป๊าป๊างง
พ่อเป็นแม่ของลูกฮะว่าไง
Movie แม่บอกให้
เอ๊ะมันรีวิวหนังตรงไหน
จริงๆ Movie ไม่ใช่ลูกป๊าป๊าหรอก เมื่อก่อนแม่อยู่คอนโด
จริงๆแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
นี่ เป็นกิ๊ก ก็สนุกดีครับผมสำหรับ Blade Runner นะฮะเป็นหนังที่มองว่าเป็นรีเมคก็ได้เป็นภาคต่อก็ได้แล้วก็
ก็สนุก คือ มันทำให้เราแบบคิดคิดแบบคือจินตนาการได้อะว่าเอออยาก
คือมันเล่าเรื่องสนุกด้วยมันเล่าเรื่องแบ่บตื่นเต้นตลอดมันเล่าเรื่องแบบระทึกใจตลอด
เออใช ใช่มัน ดูอาจจะถ้าเด็กดูอาจจะง่วงหรือคนดูบางคนอาจจะเบื่อเป็นช่วงเป็นพักแต่เราอะเวลาเราดูแล้วเรารู้สึกว่าอยากติดตามอะอยากติดตามอะแบบคือแบบวิเออมันจะต่อยังไงวะแทบไม่อยากลุกอะแต่ปวดมากๆปวดฉี่มาก
คือมันวางปมไว้มันวางปมไว้ค่อนข้างดีแล้วเรารู้สึกว่าเราอินไปกับเรื่องพออินไปกับเรื่องปุ๊บเราก็อยากรู้ว่าเอ๊ะตกลงอะไรจริงอะไรไม่จริงกันแน่นะทำไมมันความจริงมันความไม่จริงมันดูจริงจังและความจริงก็ดูไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นความสนุกแล้ว
ใช่ เออ
มันไม่ตีแล้วกัน
ก็คือ ตัวผู้กำกับเดนิสนี่ก็เป็นผู้กำกับที่คือเล่าเรื่องได้ทะเยอทะยานมากคือมันแล้วมันไปแบบมันไป
เดี๋ยว
beyond มากอ่ะ
spoil ไหม spoil ไหม
อยากดู
สปอยคืออะไร
คืออยากตอนนี้อยากกลับดูอยากดูต้นฉบับเลยว่ามันเล่าเรื่องสนุกขนาดนี้หรือเปล่ามันเพราะว่ามันเขาดึงตัวละครจากต้นฉบับมาเล่นด้วย
ตก ตกลงพระเอกตายปะ
ไม่ตาย ไม่ตาย
<laughs>
เอาก็มันไม่ได้ตายจริงปะ ที่มันนอนอยู่ตรง
มาก้ามาก้า
ตายบนเสา
มาก้า
บันได ไม่อยากคุย
ไม่อยากคุยออกไปนอกนอกกล้องออกไปนอกกล้อง
ก็เป็นหนังที่ท้าทายสำหรับปีนี้นะครับผมก็ขอแนะนำสำหรับหลายๆคนที่เป็นคอหนังนะครับผมก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะผมให้3ดาวครึ่งเลยเรื่องนี้3ดาวครึ่งครับ Blade Runner นะ
ว้าวสามดาวครึ่ง
Movie ให้กี่ดาวครับผม
สอง
2ดาวครับ Oscar ให้กี่ดาวหลับ Oscar ให้กี่ดาวคุณแม่ให้กี่ดาว
มาเหรอความรู้สึกมา
เฉยๆยังไม่สักเท่าไหร่ใช่ไหม
มันก็สนุกอะดูดูเพื่อความบันเทิงดูดูให้คิดดูให้แบบไอ้มีความรู้สึกดีๆอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวไม่ชอบหนังไซไฟนะแต่เรื่องนี้มันเป็นหนังสืบสวนก็แล้วก็เล่าเรื่องสนุกก็เลยชอบนะ
อืม อืม
หนูให้สองดาวเพราะ
ประมาณนั้น
น่ะปกติอะถ้าเป็นหนังแบบนี้ป๊าป๊าจะไม่มาดูเลย
ว่ามันไม่ใช่แบบหนังเด็กๆอ่ะ นู่นหนังเด็กต้องอันนั้นหนูให้3 ดาวเต็มเลย
โหนี่
โอเค
ก็ โอเคครับผมขอบคุณที่รับฟังครับสำหรับคลิปครอบครัว
หมีแพนด้า
ที่มีลูกเป็น
<laughs>
เป็น เป็น
พันธุ์ผสม
นางรำ
โอเค
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีค
สัวัสดี
บ
รับ
ค่ะ บ๊ายบา
บายบายอย่าลืมติดตาม
ย
YouTuber Movie ด้วยนะครับผม YouTuber
คีโม
โอเค